พวกนี้จะรับจ้างเข็นขยะทิ้งตามหมู่บ้านจัดสรรตามจัดทำสนามหญ้าตามเศษปูนเศษหินพวกนี้ สิ่งปฏิกูลอะไรแม้แต่รถถ่ายส้วมก็มาทิ้ง เพราะว่า มาถึงก็มาเปิดทิ้งเหม็นเน่าเหม็นบางทีหมาเน่าก็ปนอยู่ในนั้นก็มีหลานเป็นภูมิแพ้อยู่คนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าจะเป็นภูมิแพ้ต้องกินยาประจำเพราะว่ามันจะเหม็นควันเนี่ยและหลานนี่เกิดที่นี่อยู่ที่นี่ตั้งแต่เล็กอ่ะ ผมอยากเห็นตรงนี้ไม่มีขยะอยากเห็นว่ามีหน่วยงานไหนก็ได้ที่เข้ามาแล้วไม่ให้รถขยะมาทิ้งทำให้มันสะอาดให้มันเตียนนะอยากเห็นแบบนั้น
เราก็ทำหนังสือไปแจ้งกันทางพิเศษว่าพื้นที่ของคุณเนี่ยควรจะต้องมีการดำเนินการขนาดไหนในช่วงเวลายังไงการทางพิเศษก็ขอความอนุเคราะห์มาทางเราเราก็ยินดีนะครับที่จะดูแลให้ตรงนี้นะครับ ตัวเทศบาลเองนะ อยากดำเนินการให้ทุกอย่างแหละนะครับในการดำเนินการของสิ่งแวดล้อมแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในเขตเทศบาลแต่ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยปลายทางเนี่ยบางครั้งเนี่ยเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยไม่ยอมให้เราเข้าไปดำเนินการในพื้นที่การดูแลของกรรมสิทธิ์ ของจะเป็นการทางก็ดีนะครับที่ถือกรรมสิทธิ์นะครับหรือว่าที่ส่วนบุคคลก็ดีนะครับบางครั้งแล้วเนี่ยเราต้องได้รับการขออนุญาตจากผู้ถือกรรมสิทธิ์นั้นๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำหนังสือไปให้กับการทางพิเศษนะครับหรือว่าเอกชนนะครับที่ถือครองกรรมสิทธิ์ในบริเวณนั้นนะครับให้เข้ามาปรับปรุงพื้นที่ตัวเองก่อนนะครับหรือว่าจะขอความอนุเคราะห์มานะครับก็ให้ตอบหนังสือกลับมาทางเราเราก็จะดำเนินการให้